Hello?
Internet Explorer เว็บเบราว์เซอร์แอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows มีชื่อย่อ ไอ อี ใช้ในการท่องอินเทอร์เน็ต เช่นการเปิดเว็บไซต์ต่างๆ โดยใช้ ยู อาร์ แอล หรือคีย์เวิร์ดของเว็บไซต์นั้นๆ ในการค้นหา Internet Explorer ผลิตขึ้นโดยบริษัท Microsoft และแล้ว Microsoft ก็ประกาศปิด Internet Explorer เว็บเบราว์เซอร์ตัวแรกที่หลายๆคนรู้จักและเคยใช้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป หลังจากเปิดบริการมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี สาเหตุการประกาศปิด เนื่องจากผู้ใช้มีจำนวนน้อยลง พร้อมประกาศให้ผู้ใช้งานย้ายไปที่ Microsoft Edge แทน เป็นตำนานจริงๆครับสำหรับเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ Internet Explorer ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard เซลเฮียมีเรื่องอยากเล่านายต้อมของดีนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ